ก็เป็นเรื่องที่ดีท่านไปเนี่ยท่านเป็นผู้ช่วยหาเสียง ให้พรรคผู้สมัครอบจ.พรรคเพื่อไทย จะไปหาเสียงให้พรรคการเมืองอื่นได้ยังไง
นี่ก็เป็นผู้ช่วยหาเสียง ผู้ช่วยหาเสียงอุบลราชธานี
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ต้องหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยอยู่แล้วมั้ง
มันก็ไม่มีระเบียบอะไรว่าคุณจะพูดอะไรได้แค่ไหน
ก็ตั้งกกตให้
หาเสียงก็ต้องไปแจ้งว่าพรรคจะทำอะไรผู้สมัครจะทำอะไรอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ต้องพูดกันครับ
แจ้งกกตธรรมดา
แต่เหมือนรอบนี้ดูดุดันขึ้นนะครับ
<laughs> ไม่ได้ไปดุดันอะไรนี่ครับเรื่องปกติธรรมดา หาเสียง นะเรื่องปกติธรรมดาต้องคิดอย่างนั้นครับ
อันนี้3ท่านเลยนะคะออกมายืนให้สัมภาษณ์พร้อมๆกันแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยไปทำหน้าที่อีกท่านหนึ่งบอกเลยบอกว่ามั่นใจว่ากวาดทุกสนามที่คุณทักษิณไปช่วยแน่ๆก็คือคุณประเสริฐจันทรรวงทองแล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวรอดูเลือกตั้งใหญ่รอบหน้าได้เสียงข้างมากตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้แน่ๆโอ้โหมองไปไกลขนาดนั้นเลยนะคะรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีดีค่ะในฐานะแกนนำเพื่อไทยก็บอกเลยบอกว่าการไปเดินสายหาเสียงช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ของคุณทักษิณเนี่ยคือแกนนำพรรคมั่นใจว่าจะชนะทุกสนามหรือเปล่าเพราะว่าทุกสนามไปช่วยก็ชนะทุกสนามนั่นแหละนะคะก็เลยบอกว่าคือชัยชนะที่ได้มาแต่ละครั้งหลายเรื่องด้วยกันเกิดจากหลายเรื่องค่ะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมองว่าเรื่องท้องถิ่นสำคัญท้องถิ่นนี่แหละจะเป็นตัวช่วยผลักดันการทำงานในอนาคตได้หลายอย่างดังนั้นจึงให้ความสำคัญกับทุกสนามที่ส่งส่วนคุณทักษิณจะไปช่วยทุกที่ที่พรรคส่งหรือเปล่าอันนี้คุณประเสริฐบอกว่ายังไม่สามารถเพราะว่าเป็นไม่สามารถที่จะรู้ได้หมดนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่พรรคจะต้องดำเนินการทีนี้ก็ถามไปว่า จุดประสงค์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะวางรากฐานไปสู่การเลือกตั้งสนามใหญ่ใช่ไหมคุณประเสริฐบอกว่าการเมืองระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะอบจ.เป็นเรื่องสำคัญถ้าทำงานสอดคล้องกับการเมืองระดับประเทศได้ก็จะทำให้ประเทศเดินหน้าการขับเคลื่อนหลายมิติมันก็จะสอดคล้องกันส่วนที่คุณทักษิณตั้งเป้าว่าการเลือกตั้งสสครั้งหน้าเพื่อไทยจะได้เป็นอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวคุณประเสริฐบอกว่าเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่การได้เป็นอันดับหนึ่งเป็นไปได้ในอดีตเคยทำมาแล้วเราก็มุ่งหวังว่านโยบายหลายอย่างที่ออกไปจะตรงใจประชาชนแล้วก็มั่นใจว่าจะนำชัยชนะการเลือกตั้งในอนาคตกลับมาได้